กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
พี่ทิพย์ครับเดี๋ยวเราประชุมงานกันเสร็จปั๊บเนี่ยเราไปเดินเล่นถนนเจริญกรุงกันดีไหมครับแล้วก็จะไปหาอะไรอร่อยๆกินแล้วก็ แวะถ่ายรูปชิคๆที่ไปรษณีย์กลางบางรักด้วย
แจ็ควันเนี้ยพี่เนี่ยนั่งท่องสคริปต์อยู่ และเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยพี่ก็ต้องมีออกไปสตูไปลงเสียงช่วงเย็นพี่มีนัดวันนี้ไม่น่าจะออกไปไหนได้แต่เดี๋ยวเมื่อกี้แจ็คบอกว่าแจ็คอยากไปไปรษณีย์กลาง
ใช่เอาไปถ่ายรูป
อยากจะไปหาของกิน แจ็คของกินเนี่ยโทรสั่งก็ได้เดี๋ยวนี้เขาก็มาส่งถึงบ้านแล้ว แล้วถ้าเกิดอยากจะไปที่ไปรษณีย์กลางบางรักพี่ขอบอกตอนนี้เขามี VR ไปรษณีย์กลางนิทัศน์ชมนิทรรศการแบบ 3D 360 องศาเห็นทุกเรื่องราวทุกแง่ทุกมุมภาพชัดมาก นี่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู นี่ดูสิ เป็นชมนิทรรศการแบบ 360 องศา
แล้วมีตัวไอกระพริบกระพริบนี่คืออะไร
อ่ะ ถ้าตัว i นี่ก็คือกดเข้าไปเขาก็จะบอกรายละเอียดเช่นประติมากรรมสแตมป์ชุดที่ระลึกในงานสมโภชพระนคร 150 ปี
โอ้
เห็นมาภาพชัดอ่ะเหมือนได้ไปเที่ยวเองจริงๆเลย
โห ได้ feel ได้บรรยากาศแถมได้ข้อมูลครบด้วยโอ้ยดีเลยครับผมงั้นขอดูหน่อย
ถูกต้อง อ้าว
ส่วน พี่ทิพย์ก็โทรสั่งอาหารเลยครับผม
ฮะให้พี่โทรสั่งเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวผมเที่ยวไปรษณีย์กลางบางรักรอแล้วกัน
พี่โทรสั่งแต่ว่าแจ็คจ่ายตังค์ได้ใช่ไหมอ่ะ
ไม่มี
อ่ะโอเคตามนั้นพี่ขอสั่งสองนะพี่กินจานเดียวไม่ค่อยอิ่ม
ไม่มี
ค่ะขาหมูบางรักใช่ไหมคะเอาสี่ขาค่ะขอแต่หนังเนื้อไม่เอาค่ะค่ะเดี๋ยวให้มาส่งที่นี่นะคะค่ะโอ้เดี๋ยวเพิ่มค่ะเพิ่มข้าวด้วยค่ะเพิ่มข้าวค่ะ
ไม่มี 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 ไม่มีตังค์จ่ายนะ
เที่ยวชมไป
เคลียร์กันเองนะไม่ไหวแล้ว
กินไปบรรยากาศดี